เทศบาลเมืองพิจิตรเป็นเทศบาลขนาดกลาง จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า มีพื้นที่ สิบสองจุดศูนย์หนึ่งเจ็ด ตารางกิโลเมตร แบ่งย่อยเป็น ยี่สิบห้า ชุมชน บริบทของเมืองมีลักษณะเป็นเมืองค่อนข้างสงบ เนื่องจากไม่มีถนนสายหลักวิ่งผ่านเมือง และไม่มีสถาบันอุดมศึกษา หรือแหล่งอุตสาหกรรมหลักในพื้นที่ ประชากรส่วนใหญ่เป็นประชากรพื้นถิ่น ประชากรแฝงไม่มากทำให้สังคมเมืองพิจิตรมีลักษณะสังคมกึ่งพี่น้อง ประชากรส่วนมากรู้จักกัน ทำให้การดำเนินงานต่างๆเป็นไปค่อนข้างเรียบง่าย
แนวทางการดำเนินงาน เบื้องต้น ได้กำหนดวิสัยทัศน์การพัฒนาเพื่อมุ่งทำให้เทศบาลเมืองพิจิตรเป็นเมืองน่าอยู่ มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อรองรับชีวิตวิถีใหม่ New Normal ช่วยให้ชาวเทศบาลเมืองพิจิตรและผู้รับบริการจากเทศบาลเมืองพิจิตรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สอดคล้องตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี โดยกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาประกอบด้วย กินอิ่ม นอนอุ่น ทุนดี มีชีวิตที่สมดุล
ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพเทศบาลเมืองพิจิตร จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงระบบบริการ ด้านข้อมูลข่าวสาร ด้านบริการสวัสดิการผู้สูงอายุและประชาชน ด้านบริการสุขภาพอนามัยและรักษาพยาบาลเบื้องต้น ด้านการบริหารจัดการฐานข้อมูล เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงการบริการสะดวกยิ่งขึ้น เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพิ่มศักยภาพความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้แก่ประชาชน เทศบาลเมืองพิจิตรให้ความสำคัญเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเทศบาลเมืองพิจิตร เกิดจากหลายปัจจัยได้แก่ หนึ่ง เกิดจากกิจวัตรประจำวันของประชาชนในพื้นที่ สอง ได้รับผลกระทบจากการเผาในพื้นที่การเกษตรหรือพืชไร่ สาม ผลกระทบจากการกระจายตัวเป็นวงกว้างในระดับจังหวัดของกลุ่มหมอกควันหรือฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เทศบาลเมืองพิจิตรได้นำนโยบายการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งในระดับชาติ ระดับจังหวัด พร้อมทั้งได้กำหนดนโยบายในเรื่องดังกล่าวให้สอดคล้องกับทุกระดับ และนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม โดยมีมาตรการหลัก สี่ มาตรการได้แก่ หนึ่ง มาตรการเมืองแห่งต้นไม้ ดำเนินการปลูกต้นไม้ใหม่ และมีการจัดเก็บข้อมูลทั้งสถานที่ราชการ และชุมชนในเขตเทศบาล พื้นที่สวนสาธารณะ เพื่อการคำนวณก๊าซเรือนกระจก และเพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จากการจัดเก็บข้อมูลต้นไม้ สามารถจัดเก็บข้อมูลต้นไม้ทั้งหมด สามพันสามร้อยเจ็ด ต้น ที่สามารถดูดซับปริมาณเรือนกระจกได้จำนวนกว่า สองพัน ตัน สอง มาตรการเมืองไร้มลพิษ ส่งเสริมการปลูกต้นไม้อายุ สาม ปีขึ้นไป เป็นการปลูกไม้ผลเพื่อเป็นร่มเงา และแหล่งสำรองอาหาร เช่น มะม่วง ขนุน ชมพู่ สาม มาตรการเมืองพิชิตพลังงาน ดำเนินการลดปริมาณขยะมูลฝอย โดยการนำขยะมูลฝอยที่มีไปใช้ประโยชน์ เช่น ส่งเสริมให้ชุมชนคัดแยกขยะขาย ส่งเสริมให้มีการจัดทำถังขยะอินทรีย์ลดโลกร้อน ส่งเสริมให้มีธนาคารขยะชุมชนและโรงเรียน ปัจจุบันชุมชนในเขตเทศบาลเมืองพิจิตร มีการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทศบาลเมืองพิจิตรส่งเสริมการนำขยะไปใช้ประโยชน์ใหม่ เช่น การนำขยะไปแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า การดำเนินการคัดแยกขยะของเทศบาลเมืองพิจิตร เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง ห้าร้อย กว่าตัน เทศบาลเมืองพิจิตรใช้พลังงานสะอาด พลังงานทดแทนในเขตเทศบาลเมืองพิจิตร เช่น การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในแหล่งท่องเที่ยว การติดตั้งน้ำพุพลังงานแสงอาทิตย์บำบัดน้ำเสีย การส่งเสริมให้ประชาชนใช้จักรยานในชีวิตประจำวัน การให้ความรู้กับประชาชนในการใช้สินค้าที่ประหยัดพลังงาน สี่ มาตรการเมืองที่มีบริโภคอย่างยั่งยืน ส่งเสริมให้ประชาชนน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น โครงการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ และการร่วมกันรณรงค์ไม่เผาขยะในพื้นที่ จากการดำเนินการมาตรการต่างๆ เทศบาลเมืองพิจิตรให้ความสำคัญในการกำหนดนโยบายการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า โดยการจัดทำยุทธศาสตร์การป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างครอบคลุมรอบด้าน จากความร่วมมือของภาคีเครือข่าย การใช้มาตรการทางกฎหมาย ทำให้เกิดภาคีเครือข่ายการดำเนินงาน การป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสาร และรู้วิธีปฏิบัติ การป้องกันตนเองและครอบครัวให้ปลอดภัยจากฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เทศบาลเมืองพิจิตรได้มีการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างมีส่วนร่วมทั้งระยะสั้นและระยะยาว เพื่อเป็นการพัฒนากลไกและภาคีเครือข่ายให้เข้มแข็ง การสร้างจิตสำนึกและการรับรู้ให้กับประชาชน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ตั้งแต่การมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติ เพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน หรือฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ของเทศบาลเมืองพิจิตรให้เป็นไปอย่างยั่งยืน